ถ้าถ้าช้างออกไปอ่าออกไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ไปทิศทางไหนนะแต่ว่าถ้าเราทำได้อ่าพยายามจะถ้าปิดถนนก็ต้องปิด พี่นกว่าไง
ได้ได้สิ
ไม่ไม่จะตรงพี่นกด้วยเพราะพี่นกเขาพูดอ่าชำนาญงานพี่ต้อง อืม ความคิดเห็นพี่อ่ะ
เอ่อถ้าว่าเรื่องจะทำท่อถ้าว่าไปทางนี้กลัวมันจะเดินกลับกลับมาเลยนะ
อ่าไม่พี่เราเราจะปล่อยตอนตอนนี้คิดคิดว่าอ่าผมคิดว่าอ่าเราน่าจะปล่อยช้างให้ออกไปนอกเลย
แต่นั้นนะคือว่าถ้าเราเหมือนว่าแต่ก่อนดันไปไว้ปากทางนั้นใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
มันเดินกลับมาแล้ว
อ่าใช่
นี่คนถ้าเข้าทำท่อจะไม่ปลอดภัย
อ่า
ให้พี่นกเราว่าจะให้ช้างออกซึ่งจะดันไปนู้น
อืมใช่พี่
อ่าครับจะให้ช้างออกซึ่งดันไปนู้น
เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเราจะทิ้งเอ่อผู้ที่ชำนาญอยู่ในนี้ไอ้ดูสถานการณ์ช้างสักหนึ่งคน
ไม่คือคือให้ช้างอยู่เข้านู้นข้างในก็ได้เข้าทำต่อนะ
ขอบคุณครับ <laughs> เอ่อ เจ้าหน้าที่ประมาณหนึ่งคนแล้วก็เดี๋ยวส่วนที่เหลือเราจะไปบล็อกอยู่ริมถนนเลย
มีตัวน้ำบางขุนนวล
เอ่อถ้าถ้าช้างออกไป เอ่อเราจะพยายามผลักไปทาง
ไม่แล้วถึงต้องถามก่อนรูเข้า
ฮะ
รูรูที่จะเอาเข้าว่าตรงไหน
อ่านั่นเลยพี่
รูเดิมที่ป้าปามนั้นใช่ไหม
อ่า
อ่า
โอเค
เอ๊ะนะ
บ้านที่มันออกมาคืนนั้นนะ
อ่าครับใจพี่
อืม
นั่นแหละ
ป่าปามตรงที่มีป่าตายนั้นนะอ่าโอเค
อ่าแต่ว่าถ้าจำเป็นเราต้องเดินถนนไปจริงๆก็อัดยาวไปจนว่าถึงไอ้ลานฮอ
ไปอยู่ฝั่งนั้น
อืม ครับ
สอง หัวหนึ่ง
โอเค
อยู่ที่ป่ายางตอป่าปามนี้
อ่า น่าโอเคไหมพี่นะเดี๋ยวเราพยายามทำดูก่อน เพราะว่าตอนนี้อ่าชาวบ้านเขาก็ได้รับความเดือดร้อนเยอะ ตอนนี้มันก็อยู่บนนะพี่ แต่
อยู่ข้าง
แต่ถ้าถือว่า
ว่าถ้า
อยู่อยู่อยู่ข้างบนอ่ะ
ถ้าว่าขึ้นไปนี่เร็วนั่นแหละทำได้แต่ว่าผมจะให้มีคนมาเฝ้าเจ้าหน้าที่มาเฝ้าอยู่ไฟเนี้ย ตอนกลางวันนะให้ทีนี้ใครจะทำท่อน้ำอ่ะ เนี่ยทำได้
ท่อน้ำท่อน้ำมันยังทำไม่ได้หรอกเอ้ามันไม่เป็นโครงการนี้เยอะ
เราเข้าไปเช็คก่อน
มันมันต้องใช้เวลานานนะ
ตอนนี้ต้องล้างหนังสือพี่โอให้ล้างหนังสือ
อืม
ไปหาหัวหน้าให้หน่วย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเอ่อวันนี้วันนี้ไม่เป็นไรพอไปต้อมคุยแล้วไปต้อมคุยกันคุยอยู่ต้องพอไปต้อมนั่นนะ
มัน
เห็นแล้วนะครับทุกคน เจ้าไข่
เดินเข้าได้ ประมาณนี้ เดิน ตรงนี้ใน
โอ้มองมาทางนี้ละ
มามา
เจ้าไข่นะครับทุกคน หากิน ต้นมะพร้าวอยู่
เปลี่ยนไปตังไปทางอย่างเดียวนี้ครับเป็นเดียวมันนะ
อืม เอานะ
ไม่ให้ไปลงใช่ไหม
อ่า
เป็นเรื่องเดียวเลย แต่ไม่แย่งทางอะไรที่แต่เป็นอะไรก็ให้ออกตรงนี้แต่มันมัน หน้าบ้านก็ดีนะ
อืม
เดินละ
ค่อยค่อยจะลงทางนี้
อืม ลงกอ
ฟังเลย โอเคนะ
ถ้าถอนบอกนะ ถ้าถอนกำลังบอกนะ
เดี๋ยวมันก็จะเป็นที่ไปลงนั้น
แอบอยู่แอบอยู่
หรือหัดเขียวฟ้านะแค่น่ะ หัดถ่ายเดียวเนาะดินเดียวเลยเนาะ
เมื่อกี้ฮะไอ้เมื่อกี้ที่ที่เอ็งนะฮะ
เดี๋ยวคนนี้เข้ามาเห็นนะ
ไอ้ไข่ครับผมไอ้ไข่
ที่ใช่ย้อนมานี่นะ ที่ชายสามเดินมาเนี่ย เอ้ยก็นั้นวะ หืม เปิดไฟเขาเลย โอ้โหไฟนี้ไฟแรงจริง
เขาโยก เขาโยกมาแล้ว
เป็นอย่างนั้นเหรอลงมาทำไมใช่ลงมาทำไม
แต่ลงมาเราถอย
ทางลงทางนี้อ่ะ
ขึ้นหักโมขึ้นทะอยู่เนี่ย
อืมมาคือทางนี้
เจ้าไข่มาแล้ว โอ้ เล่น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 
<laughs> ได้ช็อตเด็ดเนี่ย
เล่นเล่น อ๋อ เขาได้อุปกรณ์เล่น
น่าใช้ที่เราติดเลนส์ตั้งพอวันนี้อยู่ห้องเลน น้องโชว์ของเลย นี่เล่นถูกร้องอะไร
เขาบอกข้างนอกนะ